ถ้าเกิดเราจะให้คนคนหนึ่งทำงานถึงเที่ยงคืนตีหนึ่งเราจะต้องเพิ่มเงินเดือนให้เขา เพราะ เอ ไอ ที่เน้นความเร็ว เน้นปริมาณแล้ว แน่นอนว่าเขาก็จะมีความตามกระแส
ยิ่งถ้าเราขาดการใช้วิจารณญาณที่ไม่มากพอก็อาจจะแบบทำให้เราโดนหลอกได้ง่ายขึ้นอือหือ
อืม อืม อืม
Alljit แอปพลิเคชันเพื่อหัวใจ หากคุณกำลังต้องการใครสักคนที่พร้อมจะรับฟังโดยไม่ตัดสิน มาระบายความในใจได้ทันทีที่แอปพลิเคชัน Alljit ที่นี่เราพร้อมจะรับฟัง ดาวน์โหลดฟรีได้แล้ววันนี้ทั้ง iOS และ Android แล้วเราจะมาสร้างพื้นที่ปลอดภัยให้กันและกัน
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Alljit Podcast กับช่วงเวลาของรายการ Tech and Sci หรือว่าจิตติดจอค่ะ แล้วนี้ก็อยู่กับไมค์นุชวรา
แล้วก็แบมศิวชยาค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะไมค์กับแบมก็อยากพาทุกคนมาพูดคุยทำความรู้จักกับเนื้อหาข่าวที่เราอยากนำเสนอวันนี้
อืม
ซึ่งเนื้อหาข่าวในวันนี้นะคะ ก็เกี่ยวข้องกับอาชีพของ Content Creator
ค่ะ
แต่จริงๆแล้วก็เกี่ยวข้องกับหลายๆอาชีพแหละ และคิดว่าน่าจะสอดคล้องกับการใช้ชีวิตประจำวันของใครหลายคนอืมหมดยุครุ่งเรืองของ
อืม
Content Creator และ Influencer แล้วหรือยังอ่าเราขออนุญาตจั่วหัวแบบนี้เนาะเพื่อเพิ่มความน่าสนใจค่ะ ซึ่งทุกคนเคยเห็นคลิปหลวงตาบุญจริงผ่านหูผ่านตากันไหมคะ หลวงตาบุญจริงค่ะ ชื่อเขาคือหลวงตาบุญจริงใช่ไหม แต่ว่าเขาไม่ใช่คนจริงๆค่ะ เขาเป็น เอ ไอ ที่ถูกเจนมาจาก วี โอ ที่เป็นของ Google อีกทีนึงค่ะ
อือหือ
อืม
อย่าไปโกรธคนที่เคยทำร้ายเราเลย เขาก็แค่ผ่านเข้ามา สอนให้เรารักตัวเองมากขึ้น
ซึ่งในปัจจุบันที่มายได้ทำเนื้อหาข่าวเนาะ มายทำไว้วันที่สองในเดือนนี้
สองกันยา
สองกันยาใช่ค่ะ
อ่า
เราก็ได้เข้าไปดูหลวงตาบุญจริงใน TikTok มาเนาะ
ค่ะ
ซึ่งตอนนี้ค่ะมีผู้ติดตามถึง หนึ่งแสนห้าหมื่นหนึ่งพัน คนเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งเนื้อหาในคลิปนะคะ จะเป็นคลิปคำสอนที่เกี่ยวกับจิตใจ
ค่ะ
เน้นถึงพุทธศาสนา แต่ว่าจริงๆแล้วไม่ได้เกี่ยวกับพุทธศาสนาเลย
คือไม่ได้เน้นพระพุทธศาสนาขนาดนั้น
อืม ใช่ ใช่ค่ะ
อ่า
เหมือนแค่พูดถึงจิตใจโดยอิงคำสอนของพระพุทธ
ค่ะ
อืม แต่ว่าในเนื้อหาไหนไม่ได้เกี่ยวกับพระพุทธศาสนาขนาดนั้นอ่า
อ่า
อาจทำให้แบบมีข้อมูลที่บิดเบือนได้ แต่ว่าด้วยคอนเทนต์ลักษณะนี้ค่ะ
อืม
ก็ได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก
ค่ะ
คือเหมือนเปิดตัวได้เพียง สาม วัน แต่ก็มียอดแชร์ แล้วก็ผู้ติดตามเยอะมากๆเลยทีเดียว
ค่ะ
และด้วยความที่เป็น เอ ไอ ค่ะ ทำให้ สาม วันที่เปิดตัวถูกปล่อยคลิปมาถึง สิบหก คลิป
เยอะมากอือหือ
อืมถือว่าเยอะมากๆเลย ถ้าเทียบกับเป็น คอนเทนต์ครีเอเตอร์ อย่างเรา หรือว่าเป็นคนตัดต่อที่จะทำงานให้ถึง สิบหก คลิปใน หนึ่ง วันน่ะ มาคิดว่ามันก็ค่อนข้างยากมากเลยทีเดียวค่ะ
อืม ค่ะ
อืม แต่ว่าไม่ใช่แค่หลวงตาบุญจริงนะคะ ทุกวันนี้เราสามารถใช้ เอ ไอ ในการขายของได้เหมือนกัน ถ้าทุกคนได้เลื่อน TikTok ดูช่วงเที่ยงคืนตีหนึ่งเนาะ เราอาจจะเห็นแบบเฮ้ยทำไมบางคนยังไลฟ์ขายของอยู่เลย แต่จริงๆแล้วเขาอาจจะไม่ใช่คนค่ะ แต่ว่าเป็น เอ ไอ อืมทุกวันนี้เราสามารถใช้
อืม
เอ ไอ ในการไลฟ์สดไลฟ์ปักตะกร้าได้แล้วอืมซึ่งก็
อืมแบบมาพูดแทนเรา
ใช่
กล้าไลฟ์ออกหน้ากล้องนี่มาดูวิธี ตัวนี้ก็จะเป็นการเอา เอ ไอ Avatar นะครับ มาไลฟ์แทนนะครับ
มาคิดว่าสิ่งนี้ก็อาจจะทำให้คนที่เป็นอินฟลูเอนเซอร์หรือว่า content creator เริ่มแบบร้อนๆหนาวๆว่าแบบเฮ้ยจะถึงตาฉันที่จะต้อง
<chuckles>
lay off หรือว่าตกงานหรือยัง
อืมเพราะว่าการใช้
อืม
AI มันไม่ต้องเหนื่อยคน
ใช่
เออ
ถ้าเกิดเราจะให้คนคนหนึ่งทำงานถึงเที่ยงคืนตีหนึ่งเราจะต้องเพิ่มเงินเดือนให้เขาเออหรือว่าบางคนอาจจะไม่อยากทำงานในเวลานั้นทำให้งานในส่วนนี้ถูกแบบเอ้ยไม่มีคนมาร่วมงานแล้วก็ใช้
อา อืม
เอ ไอ แทนไปสิอะไรอย่างเงี้ยเนาะอืม
อืม เอ ไอมันไม่เหนื่อยอะ
ใช่
ค่ะ
ก็อาจจะทำให้แบบคนจริงๆเกิดความกลัวที่จะตกงานได้ค่ะอืมสิ่งที่น่าจับตามองในวงการครีเอเตอร์อีกอย่างหนึ่งก็คือครีเอเตอร์ค่ะ
อืม
ทุกวันเนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องมีลักษณะเฉพาะทางเพียงเดียว แต่เราก็สามารถใช้ เอ ไอ ทำงานได้
อืม แบบว่าไม่ว่าจบสายไหนก็ไม่จำเป็นแค่ใช้เอ
อืม อืม
ไอ เป็น
ใช่ เหมือนทุกวันเนี้ยค่ะ เราสามารถใช้ เอ ไอ ในการตัดคลิปได้แล้ว โดยที่เราไม่จำเป็นต้องเรียนสาย
อา
Editor มาแทน
อ๋อ
อืม มันก็เป็นสิ่งที่แบบเออ
ค่ะ
เอ ไอ มันมาแทนได้
อืม
แต่ว่าจะแทนได้ทั้งหมดจริงไหม ทำได้เท่าถึง Editor ไหม ในส่วนตัวมายมายคิดว่าอาจจะยังไม่ได้ แต่ว่ามันก็ถือว่า
อาจจะยังนะ <chuckles> อืม
ใช่ แต่ว่ามันก็ถือเป็นความน่ากลัวที่คนที่จบสายนั้นมาอาจจะเริ่มกลัวว่าแบบก็จะมีการตกงานเกิดขึ้นได้
ด้วยความที่มันมีการแข่งขันสูงขึ้นไม่ใช่เฉพาะแข่งกับคนกันเอง
อืม
แต่ต้องแข่งกับ เอ ไอ
แล้วมายคิดว่าทุกวันเนี่ยถ้ามีคนคิดแบบนี้เยอะๆอาจจะคิดด้วยซ้ำว่า Editor ไม่จำเป็นแล้วเราสามารถใช้
อืม อืม
เอ ไอ ในการทำงานแทนได้เลยอืมื
อ ม
และถ้าต่อไปอะค่ะมี content creator ที่เกิดจาก เอ ไอ เยอะมากขึ้นเนาะอาจทำให้ content creator ที่เป็นมนุษย์อย่างเราๆอะทำงานได้ยากมากขึ้นด้วย
อือฮึ
อืมแล้วคนที่เสพคอนเทนต์ผ่านแพลตฟอร์มต่างๆค่ะก็ควรที่จะมีวิจารณญาณเพิ่มมากขึ้นด้วย
อืม
ว่าสิ่งสิ่งนั้นคือคนสิ่งสิ่งนี้คือ เอ ไอ
อือฮึ
อืม
เมื่อกี้ก่อนอัดรายการก็เปิดโทรศัพท์ดู ก็มีคนถามอยู่ว่าภาพนี้ใช้ เอ ไอ สร้างหรือว่าคนสร้างคะ
อืม
แต่จริง ๆ เป็นฝีมือคนสร้างจริง
อืม
ๆ แต่ก็มีความแบบ เอ ไอ มันออกมาเยอะไง คนก็เลยกลัวโดนหลอกกัน
มายคิดว่าทุกวันเนี้ยมันแอบแยกยากเหมือนกันนะ
อืมใช่
อืม
ๆ ถึงแม้ว่า เอ ไอ มันจะดีตรงที่แบบประสิทธิภาพ หรือว่าจำนวนผลงานมันเพิ่มขึ้นในระยะเวลาอันสั้นเนาะ แต่ผลเสียก็อาจจะตามมาอย่างที่พี่ไมค์ได้ บอกได้เหมือนกัน
ใช่ค่ะเอไอ
อือฮึ
ก็คือมีข้อดีในการที่มีคลิปเกิดขึ้นเยอะรูปเกิดขึ้นเยอะทำงานได้เร็วมากกว่าคนแต่ว่าก็มีข้อเสียเหมือนกันอืม
อืม อืม
แล้วก็มีสิ่งที่น่ากังวลอีกอย่างหนึ่งค่ะ คือ AI ไม่ได้ใช้ในเพียงสร้างสรรค์เพียงอย่างเดียว แต่ว่าถูกใช้ขึ้นมาเพื่อสร้างความอนาจารหรือว่าบิดเบือนข้อมูลได้เหมือนกันค่ะ
ค่ะ
หรือว่าที่เราเรียกกันว่า
อืม
deepfake
อืม
อืมสิ่งเหล่านี้ค่ะก็ทำให้คนที่ถูกตัดต่อหรือว่าบิดเบือนเกิดความเสียหายเกิดขึ้นได้เนาะเหมือนที่เราเห็นข่าวกันว่าไอดอลหลายๆคนเกิดความเสี่ยหายจาก
อืม ใช
deepfake
ใช่ค่ะ เพราะว่าด้วยความที่ AI มันเข้ามามีบทบาทกับโลกการทำงานของเรามากขึ้นเนาะ การที่จะหลีกเลี่ยงการใช้งาน AI ก็อาจจะทำได้ยากในทุกๆสายอาชีพ ไม่ว่าจะทำอาชีพไหนเชื่อว่าทุกคนน่าจะเคยใช้ AI ในการค้นหาข้อมูลบ้างแหละ
อืม
สร้างผลงานบ้างแหละ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อาจจะกลายเป็นหน้าที่ของเราค่ะที่อาจจะต้องปรับตัวแล้วก็เรียนรู้สิ่งใหม่ๆของ AI เพื่อให้ปัญญาประดิษฐ์อะค่ะมาช่วยสร้างสรรค์ไม่ใช่มาแทนที่ใคร ขอยกตัวอย่างจากข่าวต่างประเทศค่ะที่ไปค้นหาเพิ่มเติมมาอาจจะไม่ใช่สายครีเอเตอร์โดยตรงแต่ว่าก็เป็นสายสร้างสรรค์ผลงานได้เหมือนกันค่ะโดยประเด็นนี้ค่ะเป็นสายงานหนังสือเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง ค่ะมีหนังสือสำหรับเด็กชื่อว่า Alice and Sparkle ที่ใช้เวลาเพียง เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงในการเขียนค่ะซึ่งถูกเขียนโดย AI และถูกวางขายในเว็บ Amazon ซึ่งก็ถือว่าเป็นเว็บที่ใหญ่ระดับโลกได้เหมือนกัน
อืม
ก็เลยเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์แล้วก็มีการเสนอความคิดเห็นว่าควรจำแนกหนังสือประเภทที่ใช้ AI เขียนออกจากหนังสือที่ใช้นักเขียนเขียน เพราะว่าผู้ซื้อบางคนนะคะเขาก็ต้องการซื้อผลงานที่เขียนโดยฝีมือมนุษย์ เขียนโดยฝีมือนักเขียนคนโปรดของเขา แต่ว่าบางคนเขาดันได้หนังสือที่ AI เขียน ซึ่งมันจะไม่มี inner หรือว่ามีความราบเรียบแล้วก็เป็น pattern เดิมๆจนแบบมันจับจุดได้ว่านี่คือหนังสือ AI เขียนเขาก็เลยออกมาบอกว่าอยากให้จำแนกหนังสือสองประเภทนี้ออกจากกัน
อืม
แล้วไหนจะเรื่องเครดิตผลงานเพราะว่า
อืม
AI มันก็คือการนำข้อมูลของศิลปินหลายๆท่านมาผสมกัน แล้วก็เลยจะไม่รู้ว่าอันนี้เป็นผลงานของใครบ้าง และศิลปินนะคะก็อาจจะไม่ได้ยินยอมไม่ได้เต็มใจที่จะถูกนำมาผลิตซ้ำด้วยเหมือนกัน
อืม
อือหือดังนั้นค่ะการใช้งาน AI ที่มากเกินไปพึ่งพาการใช้ AI มากเกินไปก็อาจจะส่งผลต่อระดับจริยธรรมในจิตใจที่ลดลงค่ะรวมถึงความแม่นยำของข้อมูลด้วยเพราะว่าการใช้ AI ก็คือการดึงฐานข้อมูลจากหลายๆส่วนมาประกอบรวมกันซึ่งก็อาจจะทำให้เกิดการคลาดเคลื่อนได้เช่นกันยิ่งถ้าเราขาดการใช้วิจารณญาณที่ไม่มากพอก็อาจจะแบบทำให้เราโดนหลอกได้ง่ายขึ้นอือหือ
อืม อืม อืมใช่ค่ะแต่ว่าตอนเนี้ยเหมือนพี่ไม้เห็นเนาะว่า TikTok อะค่ะแพลตฟอร์มที่คนก็ค่อนข้างที่จะใช้
ค่ะ
AI ในการ gen เยอะเนาะได้มีกฎจะมีการแบน
อืม
AI ที่ใช้ไลฟ์ขายของใช้ไลฟ์ปักตะกร้ามากขึ้นหรือว่าใช้แบน
อืม
AI ที่ให้ข้อมูลบิดเบือนกับครีเอเตอร์หรือคนที่ เสพคอนเทนต์ครีเอเตอร์มากขึ้นด้วย
อืม
แต่ก็รู้สึกดีที่อย่างน้อยก็มีแพลตฟอร์มที่คุ้มครองผู้บริโภคอืม
อืม
ซึ่งกฎเนี้ยค่ะที่ TikTok ได้ออกมาเนาะเขาบอกว่าเขาจะเริ่มใช้วันที่
ค่ะ
สิบสาม กันยายนอืมคือหลังจากคลิปนี้
อืม
on ไปแล้วอ่ะคิดว่ากฎนี้ก็น่าจะได้เริ่มใช้แล้วแหละ ก็อาจจะเริ่มเห็นว่าครีเอเตอร์หรือว่าบางอย่างที่เราเคยเห็นอาจจะน้อยลง
อือหือ
อืม
ก็อาจจะส่งผลดีต่ออาชีพเรา
อืม
แล้วก็ผู้บริโภคด้วย อือหือ
ใช่
งั้นเดี๋ยวต่อไปเรามาฟังความคิดเห็นจาก Gemini กันดีกว่าค่ะว่าเจ้า เอ ไอ เนี่ยมีมุมมองต่อหัวข้อนี้ยังไงบ้าง ไปฟังกันเลยค่ะ คิดว่า เอ ไอ จะเป็น Content Creator แทนคนได้หรือเปล่า
แน่นอนครับ เอ ไอ สามารถสร้างคอนเทนต์ได้หลากหลายรูปแบบ ตั้งแต่บทความธรรมดาไปจนถึงงานศิลปะที่ซับซ้อน แต่การสร้างสรรค์คอนเทนต์ที่โดดเด่น และเข้าถึงอารมณ์ความรู้สึกของคนได้ดีนั้น ยังคงเป็นความท้าทายสำหรับ เอ ไอ ครับ
แล้วครีเอเตอร์หรืออินฟลูเอนเซอร์ควรกลัว เอ ไอ แย่งงานไหม
ถึง เอ ไอ จะพัฒนาไปเร็วมาก แต่ผมเชื่อว่าครีเอเตอร์และอินฟลูเอนเซอร์ก็ยังมีบทบาทสำคัญอยู่ครับ พวกเขามีความคิดสร้างสรรค์ที่เป็นเอกลักษณ์ และความสามารถในการเชื่อมโยงกับผู้คนในระดับที่ลึกซึ้งกว่า เอ ไอ มากครับ
แสดงว่าในเรื่องของความรู้สึกลึกซึ้ง เอ ไอ ยังทำได้ไม่ดีเท่าคนจริงๆใช่ไหม
ใช่ครับ เอ ไอ อาจจะยังไม่สามารถเลียนแบบความซับซ้อนของอารมณ์มนุษย์ได้ทั้งหมด แต่ก็สามารถสร้างคอนเทนต์ที่ให้ความรู้สึกได้หลากหลายเลยครับ
แล้วอาชีพที่ เอ ไอ แทนคนไม่ได้มีอะไรบ้าง
มีหลายอาชีพเลยครับ ที่ เอ ไอ ยังทำแทนไม่ได้ดีเท่าคน เช่น นักจิตบำบัด นักสังคมสงเคราะห์ หรืออาชีพที่ต้องใช้ทักษะด้านมนุษยสัมพันธ์ และการตัดสินใจที่ซับซ้อนครับ
แล้วอาชีพอะไรบ้างที่ เอ ไอ สามารถมาแทนได้
อาชีพที่อาจถูก เอ ไอ แทนที่ได้สูงก็มีนะครับ เช่น พนักงานป้อนข้อมูล เจ้าหน้าที่บัญชี หรือนักวิเคราะห์ข้อมูลเบื้องต้นครับ งานเหล่านี้เป็นงานที่ทำซ้ำๆ และใช้ข้อมูลจำนวนมาก ซึ่งเป็นสิ่งที่ เอ ไอ ทำได้ดีกว่ามนุษย์ครับ
ค่ะขอบคุณความคิดเห็นจาก Gemini ด้วยนะคะ ต่อไปเรามาฟังความคิดเห็นจากคนจริงๆ อย่างพวกเรากันบ้างดีกว่า
อืม
เริ่มจากที่พี่ไมค์มีความคิดเห็นต่อหัวข้อที่ว่า เอ ไอ จะมาแทนอาชีพ Content Creator
ได้ยังไงบ้าง
ได้ยังไงบ้าง
อืมจริงๆแล้วพี่คิดว่าอาจจะมาแทนได้แต่ว่าแทนไม่ได้ทั้งหมดค่ะ
ค่ะ
คือรู้สึกว่ามันมีข้อดีนะ เอ ไอ อะแล้วก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าแบบทุกวันนี้เราก็ใช้ เอ ไอ ทำงานจริงๆแต่ว่าไม่ได้ใช้ให้ทำงานแทนได้เลยอะแต่เราแค่เหมือนว่าใช้เขาควบคู่ไปกับการทำงานกับเราเนาะ
อืม อ่าฮะ อารมณ์แบบต่อยอดไอเดีย ช่วยสร้างสรรค์ไอเดียอืม
อืม ใช่ค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดให้ตอบคำถามว่าแทนได้ไหมมายคิดว่าแทนไม่ได้ทั้งหมดอืมเราจะสังเกตได้ว่าคอนเทนต์จาก
อืม
เอ ไอ อะค่ะเขาจะเน้นปริมาณเยอะความรวดเร็ว
อืม
แล้วก็อาจจะเน้นผลิตยอดเงินซึ่งแน่นอนว่าก็มีแหละคนที่ติดตามคอนเทนต์ในลักษณะนี้แต่ถ้าตัดภาพไปที่คนจริงๆแบบพวกเราก็จะเน้นให้คุณค่าทางจิตใจ เน้นการสร้าง
อืม
community ในระยะยาว ซึ่งอาจจะไม่ได้เร็ว ไม่ได้ปริมาณเยอะเท่า AI
อืม
แต่ว่าเราก็จะมีผู้ตามในลักษณะที่เขาต้องการเราจริงๆอืมซึ่งมาคิดว่าคอนเทนต์ในลักษณะของคนน่ะน่าจะโฮคนได้นานกว่า
อือฮึ
AI เพราะ AI ที่เน้นความเร็วเน้นปริมาณแล้วแน่นอนว่าเขาก็จะมีความตามกระแส
อือฮึ
แล้วถ้ากระแสมากระแสมันก็จะหายไปอะไรที่มาไวมันก็จะหายไปไวเช่นกันซึ่งการที่เป็นคนจริงๆแน่นอนว่าเราก็ต้องทำทั้งกระแสด้วยแล้วก็ทำในคอนเทนต์ที่เน้นคนที่ดูระยะยาวเหมือนกัน
อ
อืมมายก็เลืยคิดว่ามันมีความแตกต่างกันแล้วก็อยู่ที่ว่าใครจะเลือกตามแต่การที่เป็นคนจริงๆที่มีคุณค่าทางผลงานคุณค่าทางความคิดแล้วก็เห็นคุณค่าของคนดูอะยังไงก็ต้องมีความระยะยาวมากกว่า
ม อา เข้าใจในมุมมองนี้ค่ะ
อืม ใช่แล้วก็คิดว่าครีเอเตอร์ในยุคเนี่ยมี
อือฮึ
AI เข้ามาใช่ไหมคะโอเคเขาสามารถทำให้เราทำงานได้มากขึ้นแต่ครีเอเตอร์ก็ต้องพยายามมากขึ้นเช่นกันก็ต้องมีความใส่ใจแล้วก็จริงใจจริงจังกับผลงานของเรามากขึ้น
อืม อืม อือฮึ
แล้วก็อย่าลืมว่าแบบจุดประสงค์ที่เราทำอะคือเพื่ออะไร
อืม
อืมเพื่อให้แบบการทำงานเราง่ายมากขึ้นก็จริงแต่ว่าเราก็ต้องทำผลงานที่ดีมากๆขึ้นยิ่งไปด้วย
อือฮึ
อืม
ใช่ เพราะสุดท้ายแล้วมันก็เข้าสู่โลกของ AI แล้วจริง ๆ เนาะ
อืม
ก็อาจจะหลีกเลี่ยงไม่ได้แล้ว ก็เลยคิดว่าอาจจะลองปรับมุมมองในการใช้ AI ก็ได้ค่ะว่า เราจะใช้ AI ให้เกิดประสิทธิภาพประสิทธิผลสูงสุดได้ยังไงบ้าง
อืม
เพราะว่าแบมก็เคยเจอคนที่เขาใช้ AI เก่ง ๆ อะ ผลงานเขาคือเจ๋งจริงๆอืม
อืม
แล้วมันก็รู้สึกว่าไม่ได้กลัว AI มากเท่าคนที่เขาเก่ง AI
ใช่
อืม แต่ใด ๆ ค่ะ ส่วนตัวก็มองว่า AI ก็ยังไม่สามารถแทนที่คนได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขนาดนั้นเหมือนกัน แล้วก็ไปหาข้อมูลเพิ่มเติมมา เพราะว่าก็เสียว ๆ อยู่ว่าอาชีพเราจะหายไปจริง
อืม
ๆ ไหม ก็พบว่าจากเว็บไซต์ Manpower อะค่ะ ยังไม่เจอว่า Content Creator อะจะถูกแทนที่โดย AI
อืม
แต่จะมีสายงานอื่นที่มีความเสี่ยงสูงค่ะที่ AI จะมาแทนที่ได้ ได้แก่ อ่า อาชีพ call center ค่ะ พนักงานบัญชี พนักงานต้อนรับ นักพิสูจน์อักษรค่ะ แล้วก็พนักงานขายของในห้างค่ะ แต่ก็เข้าใจได้ด้วยความที่เขาเป็นอาชีพที่ต้องเก็บข้อมูล แล้วก็บอกเล่าข้อมูล
อืม
ทำให้มันจะดูเหมือนแบบ AI สามารถมาทำแทนก็ได้
อืม
แล้วจะช่วยลดต้นทุนขององค์กรนั้นได้เหมือนกัน แต่ส่วนตัวก็คิดว่าถ้าเราเดินเข้าห้าง เราก็อยากคุยกับพนักงานที่เป็นคนจริง ๆ มากกว่าการคุยกับหุ่นยนต์
อืม
เพราะว่าบางทีหุ่นยนต์เขาถูกป้อนคำสั่ง ป้อน prompt มาแบบไม่กี่คำ หรือว่า เออ เวลาเราถามที่เกินขอบเขตของการป้อนคำสั่งเขา อย่างเงี้ยค่ะ เขาอาจจะตีความแบบไม่ตรงกับคำตอบที่เราต้องการ แล้วเราก็อาจจะเสียเวลาเพิ่มขึ้น แต่กลับกันการที่เราพูดคุยกับคน
อืม
มันจะมีน้ำเสียงท่าทางสายตาที่มันสื่อสารแล้วมันเข้าใจได้ไวกว่าการที่ใช้ AI พูดคุยกัน
อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม ก็คิดว่าเราสามารถเติบโตไปพร้อมกับ AI ได้ ทั้งอาชีพเราแล้วก็อาชีพที่กล่าวมาเหมือนกัน
อืม
สามารถเติบโตไปควบคู่กับ AI ได้
เหมือนที่แบมบอกว่าบางอาชีพอาจจะถูกทดแทนไปแต่แน่นอนว่าก็จะมีอาชีพใหม่ๆที่เกิดขึ้นมาใช่ไหมคะ
อือฮึ อา ใช่ไปเจอมาเหมือนกันว่าคนที่เขาเรียนไอทีหรือว่าเขียนโปรแกรมอะไรเงี้ยก็จะในอนาคตก็อาจจะเป็นที่ต้องการมากขึ้นไม่ว่าจะนักวิทยาศาสตร์ข้อมูล
อืม
Data Learning Data Engineer อะไรเงี้ยค่ะหรือว่า AI Trainer ได้เหมือนกันก็จะเป็นแนวแบบเขียนข้อมูลป้อนโมเดลคำสั่งต่างๆก็อาจจะบูมได้มากขึ้นเหมือนกัน
อืม อืม
อืม
เห็นไหมว่าโลกของเราในตอนเนี้ยมันค่อนข้างที่จะเปลี่ยนไปไวเนาะบางอาชีพที่เราไม่คาดคิดว่าจะบูมหรือว่าเกิดขึ้นใหม่ก็มีขึ้นมาจริงๆเหมือนเราเห็นว่าทุกวันเนี่ยอาจจะมีหลักสูตรการเรียนการสอนที่เกี่ยวกับการเป็นอินฟลูเอนเซอร์หรือว่า
ใช่ค่ะ
content creator แล้วด้วยซ้ำโดยที่เราไม่คิดเลยว่าตอนที่เรายังเป็นนักเรียนอยู่อะมันจะมีสิ่งนี้
อือฮึ ใช
อืม่ซึ่งในอีกปีหรือว่าสองปีห้าปีข้างหน้าแน่นอนมันก็ต้องมีอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นมาอะไรที่อาจจะเจ๋งกว่า
อืม
AI ด้วยซ้ำเนาะ
อือฮึ
อืม เหมือนอย่างที่เราพูดกันเลยว่าพยายามอย่าไปกลัวว่า เอไอ
อืม
จะมาแทนคน แต่ว่าเราพยายามที่จะเรียนรู้แล้วก็โตไปพร้อมๆกับ AI ดีกว่าอืม
อือหือสุดท้ายก็อยากให้ประนีประนอมแล้วก็ฝึกเรียนรู้การใช้ AI แหละยังไงมันก็มีประสิทธิภาพมีประสิทธิผลอยู่แล้วอือหือทุกอย่างต้องเกิดการ
อืม ใช่
balance กันว่างั้นอือหือ
อืม ค่ะวันนี้ก็ประมาณนี้เนาะ
ค่ะก็ขอฝาก อี พี นี้แล้วก็รายการนี้ค่ะ Tech and Sci จิตติดจอใน อี พี ต่อๆไปเราก็จะมาพูดคุยเกี่ยวกับ AI กับสุขภาพจิตมากขึ้นเรื่อยๆก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะ
ฝากกดไลค์แล้วก็กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ
ใช่ค่ะ สวัสดีค่ะ
Alljit นี่คือพื้นที่ปลอดภัยสำหรับคุณ ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ ทั้ง iOS และ Android